สบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง FC บัสโคสู่คนเนาะ วันนี้มาพบมาพ้อกับเฮาอยู่เฮือนอยู่ซานคือเก่า อากาศกะฮ้อนฮ้อน <laughs> อาจ๊ะ กินน้ำบ่เฮ้ย
จ้า สิให้กินอยู่นะ
ฮ้อนฮ้อน เด็กน้อยเขาก็ดูแท้เนาะ ไปตากแดดนี่เนาะ
เด็กน้อยลูกโตนะ
อ๋อ แม่นบ่นะ บ่ได้แม่นเลยเฮ้ย
โอ้ย เจ้าหน้าที่เยอะมาก
แวบไปพาบ่ ฮะ ฮะ ใช่บ่ ใช่บ่ ใช่กระโปรงไปพาบ่ ฮะ บ่ ฮะ ฮัลโหล นอนบ่ เบาๆ บ่ เบิ่งไอ้พาสิหาเอฟยัง
เพิ่นเบิ่งสิแล้ว
เห็นบ่ มาเอาอีหล่า มาเอาพี่เนาะ มาเอาผงอาพี่เนาะ นี่พี่อีหล่า มาเอาผงอาพี่ มา เอาวัน
เข้า เข้า
อุ้ย
เบิดเท่านี้ ยังเหลือหน่อยนึง จ่งให้น้องบุญ
แม่หญิงจันวาด
มา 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 เอามาติดค่ะ ลองชิมเลย แซ่บบ่ แซ่บ
ว่าดี นี่ นี่ วะ วะ ติดจุ่มเนี่ย
แกงผักขาว
มาพี่ลูก มาพี่ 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 มาพี่
มาลูกมา
มาลูกมา
เลือดมาลูก เลือดมา พอ พอ
ขี่รถมากะชนคือเก่า นี่ บ่อนเพิ่นอยู่
มา
เล่น ไปว่าอันบ่ดีก็ย่ามัน บัดเพิ่นก็ดีคือนี่
ไอ้เฮ็ดบ่กินบ่
พี่เด้ย
บัดเท่านี้เลย
กินข้าวเด้อ ห้องไอ้เฮ็ดได้ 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 เอา บ่อยากเฮ็ดอันนั้นก็เฮ็ดอันนี้เด้อ
ผมว่า แม่ผมอะ
มะเขือพวง
เอาไปพวงนะ
สมชื่อ
แต่มันก็เค็ม เอาจากเปลือย
นะ
ง่ายง่าย เอาเถอะ
อากาศก็ร้อนอยู่
อุ้ม สบายดีพี่น้อง
เอาไปความมันร้อนอยู่ค่ะ จะร้อนบ่ร้อนวะ เขาเอาขี่รถลมเย็นเนาะ วันนี้ลมร้อนเนาะ
เดี๋ยวเองถามฮะ มาเว้ย
ยังรู้หรือเปล่า
ถามว่า มันเป็นรถมันไป
บ่เห็น ไปแล้ว
ไม่ไผ่ ไม่ชดเลย
ไปดองไม่เท่านี้ยังไม่ได้กินของอ่ะ
มันกระปุ่น
อาจอยมาเล่นโทรศัพท์
มันกระปุ่นสวยนะ
มันบ่ได้มีอย่างวะ
มันจะย่ำค่ะ
ข้าวสองกองพบมาบ่หรอก กอง จะกิน
แล้ว
เอานี่ แผลกระเป๋าอ่ะ
ลูกแกงว่าไม่อย่างนั่งคนจับ ตัว เขาแวงเมื่อไหร่ทีเนี้ย แล้วก็แกง เอาไปหา
เพื่อ
จมมันไหนกินแล้ว
ไป
เพิ่นจำเพิ่นบ้าน่ะมากระทำนะ
ลงบนมา
จำเพิ่นบ่ว่าน่ะบ่ทำ
คนมาแล้ว เล็กน้อยมากกับที่เขาเนาะ หมักน้อง
ไหลเอาจะไร
กล่องคอแล้ว อ่า
แค่เนี่ยกำนึงเท่าไหร่ละ
5,000
เมื่อไปร้าน นั่งเยอะ
ตะกี้จะชื่อเนาะ แผ่นพี่ก้อยหรือปะ
5,000
เยอะ ได้ยินเสียงอะไร
เออยังบอกว่า
เย้
งัวจะเก่าเลือดท้อง
เบ้ย ยันง้อลูกเวลาจ้ะ ว่าบ่ใส่เครื่องลายก็ยังลายอยู่เนาะ
เฮ็ด ผักเกลือ ผัก พวกที่แห้งบ่หอมอ่ะ เขาปรุงแล้ว นี่แห้งน้ำข้ามเนี่ย
เขาเป็นยังช่าง
มันบ่หอม เออ
อย่างไร งัวบอก หึ
หมูค่ะนั่ง
มันชวนเลย มาเรื่อยๆ มันบอก
หมูบ้าง
เอาละ เราง่วงเหมือนกัน
ให้ก็เสียปาก
ขวดทำไมนะเพื่อน มาลูกคุณแก้วเลย
แม่ไม่ป้าบัว แม่ไม่เอาแล้ว หากุญแจบ่เห็นเนาะ วางไง เราบอกอยู่ห่างไปดู
คั่วใส่ผักกันหน่อยเนาะผักแป้นน้ำเนาะ ขวดน้ำนี่เนาะ ทำข้าวตุ้ย
ไหลแล้ว กูแล้วเอาละ เอา มานั่งกระเป๋าเอา นั่งกระเป๋าเอา
คนบ่หัวก่อนจักหน่อย
เอาบอกแขนคอ
นอนนะ
มันที่เราบ่ถึง
หากินรอหากินรอเบี้ยว หากินรอเต้าหู้ เอามาเห็ดแบบ อีกูดเลย
ว่ามันสวยง่ายนะ
คือกลิงกลิงดิ
ใช้ตัวอัด
กำลังกวนผ้าเขาครับ
ว่ามันพาเขามาจะปะ
ค่ายเคยบ้าอันนี้ ของคุณไว้
ไฟแรงหน้าตามหน้า
มาพี่มาพี่ จกกิน
<laughs>
จกกินจก โอ้โอ้ วัดอะโอ้ไอโอ
ทำไมโอ
หายโอแล้วเนาะ หลานหน่อยเก่งเลย หลานหน่อยฉันเก่ง
ไปแล้ว
มันจะได้ยินเสียงใช่ปะ กินบะหมักพอเลย อืม อืม นี่กินข้าวด้วยลูก
เจ๊ แกงไหม้นะคะ
แกงไหม
เร็ว
เอาแบบกูหอยกันเด้
เบอร์ตัวนี้เด้อแล้วถามหาเด้อ มาไหมมาไหมแซ่บไอ้ป้าแกง มาปะ
เอามันแข็งจ้ะ กินบ่หมักก็
อาทิตย์เลยอาทิตย์เลย
คือเขาเบิ่งเราคิดนะเขาชดเข้าปากมันแนม ไม่ใจแข็ง
ไม่ใช่บ้านเป็นไรไม่มาพอบุญ มักมา
มันไม่ตอนยังเนาะ อืม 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 อร่อย กินมะเขือด้วย มะเขือหัวโหลน เอามะเขือโหลน
เผื่อช่วงทั้งแก
อืม อืม
ไม่ใช่เพราะมันก็หลายเติบ แม่ก็ไปหาเราจังไร ถึงเที่ยง มาละ แต่ว่ามีคนหา
บุญแล้ว นั่นนะ
ถ้าไปตอนนั้นก็ได้บักกะลางไง ถ้าบาหายท้องน้องหายท้องโทรหายท้องไปแกง เป็นแกงนั้น มีอย่างนั้น
ตอนละบาทเนาะ อยากแกงเขาแกงแล้ว
บ่เอาไปเจอบางๆนะ
อืม
แต่มึงมัก ต้มไม่บางๆ เริ่มสียงสียงละ
อืม พอช่วยแล้ว
กินบ่ว่าสิโตให้กินวะ
บ่ อยากโดดไปสิ เอาไปน้ำปลากันกินหึ เฮ้ย
กินน้ำเบิดเบิดผู้หลายตุก
เมา เมาน้ำ เมาแดด
เอามา อันครับ โชคโทษ ลงมาหน่อยแม่
ไปปะ
ลงมาลูกอะ
ไปว่าไม่ได้ ไปบ้างไม่ได้ ไปอยู่ดิ สาวตาเท่าไป
ทำได้ลูก
ถ้าเขาอยู่สาว
ตักเปื่อยลงมาไปมีท่านตำแม่
ไปแล้วเข้มๆ หน่อย
น้ำมันหน่อย ไปแปลกว่ะ
แกงอัน เขาเบื่อคนรู้ตัวอยู่นะก็แซ่บแหละ
มันก็ท้อง มันท้องเพราะ งานนี่หน่อไม้นี่แบบเป็นเส้นเนาะ ใช้มาแบบอ่อน มันไม่ยังนอกแบบอ่อนงาน หน่อไม้มันไม่ชุ่มนะ
แกงแต่ขามันเฮ้ยเนาะ กินหน่อไม้ไผ่นี่ ให้สิกินเนาะเฮ้ย มันดำมันเนาะ
มันคือว่าแบบเพื่อน ทางที่ข้านเป็นผักจะผักกะหล่ำพร้อม มีแล้วกินเลย <laughs> แบบมีแล้วกูกินแล้วเขามักโทษได้ป่ะ เอาคือลวกผักบัวเอา ข้าวกับให้ผักกะหล่ำมาแบบ
เขาชอบ ตอนนี้ยัง
ก็เออ ไม่แซ่บ ไม่แซ่บ
กิน
อยากไปกินเข้ม
แซ่บตาเลย กินมาขอตาเลย
เด่น ลูกหลานน้องอื่นขายชุดเขาว่า
โอเคมานี่คือเซ่
โอ้อัน เย็นตอนนั้นมันเพื่อจะเย็นมันมินคืออย่างวะ
นี่อันพักนี้อยู่ก็มีละ ไอ้บ้านเฮาเคยดมนะตอนนั้นนะ พักนี้อยู่ได้
คืออย่างว่า เสียด
อืมเลยให้น่ะ
ข้าวคือปักเสียด ว่าบ้านใต้ปักเสียดเนาะ
มันเอากันที่
แล้วพาตู้ แล้วก็หัวละผ้าอย่างก็ไม่ได้แพ้หัวละผ้า
ยิ่งกินยิ่งเค็ม
ยิ่งกินก้อยมันยิ่งเค็มเลย แล้วปาดบวบใส่อีก ฮะ คุณพอตัวปาดบวบใส่อีกปาด
ทำกินตอนแรกๆคือบ่เค็ม
เกลือยังมาละลายอ่ะ
ล้างมือใส่ไฟมัน ข่อยย่านแหละไฟข่อยอันนั้นนะ ไปกินข้าวแกงหน่อไม้ เลือดเรื่อยๆอ่ะตีแม่จอยอ่ะ ฮะบอกแม่จอยว่ายังหึ
เจ็บเด้ ตีกันเจ็บเด้
มื้อนี้บ่ยอมนอนเลยมัน แต่งแตะแต่งแตะแต่งแตะอยู่นี่ เช้า
น่าสินอน
ดีแล้วนอนนั่งตอนแรกจะได้นอนเนาะ โอเคพ่อแม่พี่น้องไปแล้ว คลิปนี้ก็อิ่มเป็นที่เรียบร้อยแล้ว คลิปนี้ก็ฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามใหม่คือเก่าเด้อบ๊ายบาย ป่าลุง <laughs> สั่งดีจังคนนี่นะพวกเนี้ย